บัวหลวง M-Banking ไม่ต้องออกจากบ้าน โอน เติม จ่ายเงินได้ง่ายๆ จากธนาคารกรุงเทพ
16:38 นาทีนะครับช่วงที่ 2 ของรายการส่องเศรษฐกิจนะครับคุณดวงพรยังไม่เข้าสายนะครับเดี๋ยวเราไปคุยตลาดหุ้นแล้วกัน ตลาดหุ้นไทย ยังไม่ปิดเนาะ <laughs> เยอะ transaction สุดท้ายนะครับ ATC at the close นะครับตอนนี้อยู่ที่ 1,213.73 จุดนะครับยังลบอยู่ 2.75 จุดนะครับลบอยู่ 0.23% นะครับสูงสุดของวันนะครับวันนี้อยู่ที่ 1,223.48 จุดนะครับบวกได้ 7.00 จุดนะครับต่ำสุดของวันนี้ลบ 11.75 จุดนะครับ 1,204.73 จุดมูลค่าการซื้อขายนะครับจนถึง transaction สุดท้ายเนี่ย 57,127 ล้านบาทนะครับหุ้นที่ปรับตัวสูงขึ้นไปทั้งหมด551 บริษัทปรับตัวลดลงไป873บริษัทและไม่เปลี่ยนแปลง416บริษัทนะครับ คุณดวงพรเข้าสายแล้ว สวัสดีอีกคนหนึ่งคุณดวงพรกำลังพูดถึงตลาดหุ้นแต่ว่ามันยังไม่หลุดเอาหลุดแล้ว
ค่ะ
<laughs> หลุดแล้วนะครับเดี๋ยวดูก่อนกำลังวิ่งอยู่นะครับกำลัง
อืม จริงเหรอคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ
วิ่งอยู่นะครับตอนนี้ ค่อยๆหลุดนะครับค่อยๆหลุดไปก็มี ยังไม่หมดยัง
หลุดแล้วเหรอคะก็ไม่หลุดนะก็ยังไม่หลุดหลุดอะไร
หลุดแล้วอ่ะเปลี่ยนแล้วนะครับตัวเลข
หลุด 1,200เหรอคะ
ปิดตลาดนะครับอยู่ที่ 1,213.61 จุดนะครับลบ 2.87 จุดนะครับลบไป 0.24% นะครับ มูลค่าการซื้อขายเดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้อยู่ที่ 66,147 ล้านบาทนะครับปรับตัวสูงขึ้นไป558บริษัทปรับตัวลดลงไป850บริษัทและไม่เปลี่ยนแปลง489บริษัทนะครับ ก็ จริงๆลบนิดเดียวนะวอลลุ่มเพิ่มขึ้นประมาณเกือบหมื่นล้านนะช่วง transaction สุดท้ายนะ ก็ดูภาพโดยรวมแล้วมันก็โอเคนะลบไม่เยอะ 2.87 จุดนะครับ คุณดวงพรมีอะไรจะเล่าให้เราฟังวันนี้
เดี๋ยวนะคะคุณกหลีหมายความว่าไงหลุดยังไงดิฉันยังงงอยู่เลย
คืออย่างนี
ดิฉันดูยังไง
้คือ ในช่วง ก่อนเปิดตลาดเช้าเนี่ยมันจะมีการเคาะรออยู่เขาเรียก ATO นะ at the open นะครับในช่วง transaction สุดท้ายเนี่ยซึ่งมันจะเกิดขึ้นประมาณช่วงนี้ 4:30 นะฮะก็จะเขาเรียก ATC มันจะเป็นการเคาะ transaction สุดท้ายก็มีเคาะ bid buy bid sell กันทุกๆตัวนะฮะส่วนใหญ่ นะฮะเสร็จแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่ของตลาดเนี่ยเขาบอกอันนี้เพื่อนบอกนะที่ทำงานอยู่ที่ตลาดเขาบอกว่าเขาจะหลับตากดนะโดยที่ไม่มองตัวเลขเนี่ยนะครับแล้วก็ในช่วงระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่หลัง 4:30 เป็นต้นไปเนี่ยเขาจะให้เวลาสักพักหนึ่งเนี่ยประมาณสักเกือบ10 นาทีเนี่ยเสร็จแล้วเขาหลับตากดพอกดเนี่ยมันก็จะ settlement transaction สุดท้าย นะฮะที่เรียกว่า ATC at the close เนี่ย ซึ่ง transaction สุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นคนที่ไปซื้อไปขายกันนะเพราะว่า บางทีเนี่ยนะฮะบางคนเขาเล่น day trade หรือว่าซื้อขายระหว่างวัน สมมุติว่า ทั้งวันซื้อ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 มาแล้ว เสร็จแล้วกลัว กลัวว่าพอสิ้นวันจะ ไม่มีตังค์จ่ายว่างั้นเถอะบางคนเขาเล่นโดยใช้เครดิตไม่ได้ใช้เงินสด เสร็จแล้วเนี่ยพอถึงช่วงปิดตลาดเนี่ยเขาก็ต้องขายไง ก็อาจจะขาดทุนกำไรอะไรกันในช่วงสุดท้ายนี่ก็เทขายกันมันก็เลยตัว transaction สุดท้าย
ก็คือ
at the close เนี่ยมันจะเป็นการ settlement ที่มี volume ค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ
เข้าใจไหมเนี่ย
นี่ฉันเข้าใจนะคะคือดิฉันบอกว่าทั้งหมดอะปิดตลาดหุ้นวันนี้ก็ยังไม่ได้หลุด
เออ
1,200 จุดนะคุณฟัง
อืมอืมอืมครับ
ยังอยู่ที่ปิดที่ 1,213.61 จุดนะคะหรือลบแค่ 2.8 จุดเท่านั้นนะคุณผู้ฟัง
อืม
ก็ไม่ตื่นเต้นไอ้ที่ตื่นเต้นเมื่อกี้บอกหลุดแล้วหลุดแล้วดิฉันก็นึกว่าอ้าวหลุดเหรอคะดิฉันก็เข้าไปดูก็ไม่ได้หลุด
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเคหลุด1,200นี่ผมหมายถึงหลุด
นะคะ
ATC ครับโอเคครับ
มันคนละเคยเข้าใจก็เลยก็บอกว่าแล้วก็มาอธิบายกันไม่เป็นได้นะคะเพราะว่า
อืมอืม
มันเกิดกันได้แต่อีกหนึ่งที่ฉันจะบอกวันนี้นะคะพรุ่งนี้นะประเทศไทยคุณผู้ฟัง
อืม
เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะคุณผู้ฟังก็
วันไหนวันนี้หรือพรุ่งนี้ อืม
วันนี้กรมอุตุนะคะออกประกาศมานะคะว่า
อืม
ประเทศไทยเนี่ยได้เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วตั้งแต่วันนี้คือ 22 ตุลาคม
มันเร็วไหมอ่ะปกติมันพฤศจิกาไม่ใช่เหรอเนาะ
นะคะ ไม่ค่ะนี่ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงตุลาตลอดนะคะ
ตุลาเหรออืม
แต่ตุลาจะเป็นกลางเดือนตุลาหรือจะเป็นปลายเดือนตุลานะคะก็แล้วแต่นะคะแต่วันนี้คือว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็เข้าสู่ช่วงหน้าหนาวของประเทศไทยนะคะ
อืม อ๋ออ๋อ ใช่ใช่เพราะว่าวันลอยกระทงใช่ไหมจะเป็นวันสุดท้าย
ใช่
ที่ฝนหยุดตกใช่ไหมเป็นวันแรกที่ฝนหยุดต่กใช่ไหมถึงมาออกมาลอยกระทงได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช ใช่นะคะ
อืมอืม
นะคะเพราะว่าสิ้นเดือนนี้มันมีลอยกระทงนะคะ
อืม30นะฮะวันศุกร์ที่30ตุลานะฮะเราจะได้ลอยกระทงกันหรือเปล่าอืม
ใช่ ค่ะอันนี้ก็คือแต่ว่าอากาศมันก็จะคงแปรปรวนนะคะบางช่วงมันก็จะมีฝนตกบางช่วงมันก็แดดร้อนนะคะบ้านเรามันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าอากาศแปรปรวน
ครับ
นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คนภาคเหนือก็ดีใจนิดนึงนะคุณผู้ฟังเพราะว่าเตรียมเสื้อหนาวกันให้ดีนะคะเพราะเดี๋ยวเราก็จะเห็นอากาศหนาวบ้านนู้นก็จะผิงไฟกันบ้านนู้นก็จะหนาวบนดอยก็จะน้ำแข็งน้ำค้างลงอะไรเงี้ยนะคะก็
แม่คะนิ้ง
อากาศช่วง นี้เป็นช่วงที่ต้อง ปรับตัวเปลี่ยนแปลง
อืมอืม
กับสภาพอากาศนะคะเพราะว่า เมื่ออากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยเนี่ยมันก็จะเกิดอาการของการที่ไม่สบาย
ครับ
นะคุณผู้ฟังก็
เออ
ดูแลร่างกาย
อืมอืม
อบอุ่น นะคะสุขภาพดีๆกินอาหารที่มีประโยชน์
อืม
อาหารเสริมก็กินที่มีประโยชน์นะคะเพื่อที่จะให้ร่างกายไม่เจ็บไม่ป่วย
อืมทำร่างกายให้อบอุ่นเนาะผมนะคุณดวงพรผม
นะเพราะว่าคนไม่เจ็บ นะคะ
ผมไม่เปิดแอร์นอนมาหลายวันแล้วเนาะแต่ว่า2วันที่ผ่านมาเนี่ยพอไม่เปิดแอร์แล้วมันร้อนอ่ะมันเริ่มร้อนแล้วเนาะ
ค่ะ
เมื่อแต่แปลกดีนะพอมันเริ่มร้อนเขาก็บอกประกาศเข้าหน้าหนาวคุณนงพรจะพูดเรื่องสถานการณ์
ค่ะ อืม
ในด้านการชุมนุม
เดี๋ยวนี้อีกอันนึงนะคะ
อืม
คือมีอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจคือเรื่องของอสมทนะคะคุณผู้ฟังวันนี้เรียนก็เห็นว่าวันนี้อสมทเนี่ยเขาเปิดโครงการร่วมใจจากองค์กรนะเพื่อลดพนักงานนะคะเขาบอกว่า
อืม
ทั้งหมดพนักงานเนี่ยเขามีอยู่ 1,300 คน
อืม
ตอนนี้เขาปรับโครงสร้างใหม่ให้เหลือ600 คนนะคะ
โอ้โห
ซึ่งถือว่าเกินครึ่งนะคะ
เออ
เมื่อมี1,300เนี่ย ลดออก600นะคะก็คือถือว่าเยอะนะคะแบบคือครึ่งอ่ะเอาไว้700เอาออก600นะคะเขาบอกว่าคือสถานการณ์ตอนนี้คือวิกฤตทางด้านการเงินมากจำเป็นต้องลดพนักงานลงนะคะก็แต่ก็ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามก็จะพยายามประคองให้องค์กรนี้ยังคงอยู่ต่อไปก็เป็นการที่ ส่งจดหมายถึงพนักงานทุกคนว่าแบบถึงวิกฤตแล้วนะคะก็เลยจะต้อง ปรับลดพนักงานก็ส่วนใหญ่ก็คือ early retire กันไปนะคะมันก็เลยต้องดูกันนิดนึงนะว่าแต่ละคนเนี่ยจะยังไงได้บ้างนะคะซึ่งสถานการณ์ในประเทศไทยนะคุณผู้ฟังตอนนี้เนี่ยอีกอันนึงคือเรื่องของเหตุการณ์ที่สดๆร้อนๆคือเรื่องของท่อก๊าซท่อส่งก๊าซระเบิดบึ้มสนั่นนะแถวๆที่
เออใช่
แถวสมุทรปราการนะคะเขาก็บอกว่า
อืม
มันเกิดได้ยังไงนะคะเขาก็บอกว่าตอนนี้เสียชีวิตแล้ว2รายนะคะเขาบอกว่า
โอ้มีเสียชีวิตด้วยนะ
ก็ ใช่นะคะเขาบอกว่าตอนนี้คือระงับเหตุ ได้แล้วนะคะก็ตอนนี้ก็รอดูว่าจะแบบ จะยังไงก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปในเรื่องนี้นะคะคือ
นี่
ทุกคน
ผมเล่าให้ฟังคุณตอนนั้นที่จัดรายการที่ 90.5 เนอะซึ่งอยู่ในซอยสุขุมวิท 64 เนี่ย ท้ายซอยเนี่ยมันเป็นแท้งเก็บน้ำมันน่ะใหญ่มากเลยคุณใหญ่กว่าตึกอีกอะตั้งหลายอันน่ะเสร็จแล้วเนี่ยก็มีวันหนึ่งเนี่ยท่อแก๊สระเบิดเหมือนกันคือเขาระเบิดเนื่องจากเขาอันนั้นนานนานมาแล้วนะเขากำลังทำความสะอาดหรือไงไม่รู้อะแล้วท่อ ช่วงที่ส่งผ่านน่ะหมายถึงข้อต่อมันเกิด spark ขึ้นมาแล้วมีไฟระเบิดแล้วก็เกิดเพลิงไหม้นะเป็นระยะเวลาหลายชั่วโมงแต่ว่าไม่มีใครเสียชีวิตตอนนั้นนะครับ มันน่ากลัวมากเลยอ่ะขับรถเข้าไปคือถ้าเผื่อมันระเบิดเข้ามาที่แท้งเก็บน้ำมันนะไม่เหลือเลยคุณ
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าสถานีนั่งอยู่ ข้างๆแท้งเก็บน้ำมันเนี่ยห่างไปประมาณสัก500เมตรอ่ะถ้าแท้งมันใหญ่มากไง เอออันตรายนะฮะเรื่องถังเก็บน้ำมันท่อแก๊สทั้งหลายเนี่ยคุณดวงพร
ค่ะ
อืม เอาต่อ
ลืมเลย
เอาลืมนะหมายถึงอันนี้พูดเล่าให้ฟังเรื่องประสบการณ์ครับอืม
ค่ะก็เขาบอกว่า ก็คือคุณโชคชัยนะเทานะเมธีผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติของบริษัทปตท.นะเขาก็บอกว่าตอนนี้ก็คือ กำลังดูว่าเหตุ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาใช่ตรวจสอบเหตุแล้วค่ะแยกระบบทั้งหมดออกมาก่อนนะแต่ก็คิดว่าก็เหตุการณ์ตอนนี้คือมันยุติไปแล้วนะคะก็
สาเหตุเนอะอืม
ระงับเหตุไปเรียบร้อยตอนนี้คือเราว่า จะแก้ไขยังไงจะตรวจสอบยังไงนะคะแต่ก็แสดงความเสียใจมาด้วยนะคะ
อืม
ว่า ก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีผู้เสียชีวิตถึง2รายแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึง20รายนะคะส่วนเด็กๆโรงเรียน บริเวณบรรเปงวิสุทธาธิบดีเนี่ยซึ่งก็อยู่ใกล้เคียงเขาบอกปลอดภัยทั้งหมดนะคะนี่ก็ถือว่า เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้มีใครคาดคิดให้เกิดขึ้นนะมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องแก้ไขแล้วก็ ตรวจสอบหาสาเหตุต่อไปเพื่อจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกนะคะถึงแม้ว่าหลายคนก็จะบอกว่า เป็นเหตุที่ร้ายแรงแต่เราก็ต้องเก็บมันไว้ไม่ใช่ว่า จะเป็นเรื่องของ วัวหายล้อมคอกแต่เราก็ต้องทำนะคุณผู้ฟัง
อืม
นะคะวันนี้ถ้าเกิด มีการเรื่องของติดเชื้อโควิดนะคุณผู้ฟังวันนี้ถ้าทั่วโลกอ่ะ ก็เกิน41 ล้านคนไปแล้วนะคะก็เป็นที่เป็นน่ากังวลก็คือกลัวทุกคนกลัวใน รอบสอง ว่าจะรุนแรงแค่ไหนนะคะ แต่เรียนก็บอกว่าไม่เป็นไรอย่ากลัวเพราะการป่วยเนี่ยมันก็ต้องรักษาป่วยก็รักษานะคะแต่ถ้าไม่ป่วยก็จะดีมากนะคะสำหรับประเทศไทยวันนี้นะคุณผู้ฟัง คุณผู้ชม
อืม
ผู้ป่วยมีทั้งหมด 3,719 รายแล้วนะคะวันนี้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่ม10รายนะคะก็เขาบอกว่าที่10รายเนี่ยคือเดินทางกลับมาจากไต้หวันนะคะเบลเยียมญี่ปุ่นตุรกีเยอรมันเยเมนนะเนเธอร์แลนด์แล้วก็ อังกฤษนะแต่โดยทุกรายเนี่ยก็อยู่ที่ state quarantine ทั้งหมดนะอันนี้ก็ถือว่า คือต้องเข้าไปอยู่ state quarantine เพื่อจะดูแล้วอยู่ใน state quarantine ก็ป่วยก็ได้นะคะอันนี้ก็ถือว่า คือเราก็จะมองว่าประเทศไทยเราอะมีประชากรถึง70กว่าล้านคนนะคะป่วยแค่ 3,190 คนเนี่ยจริงๆบางคนก็ไม่ได้เป็นคนไทยล้วนนะคุณผู้ฟังแต่มาป่วยในประเทศไทย
อืม
นะคะเพราะว่าเป็นเหมือนคราวที่แล้วก็เป็นแม่บ้านมาจากฟิลิปปินส์ใช่ไหมที่มาป่วยเมืองไทย
ครับ
นะคะ ก็ทำให้ว่าก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะอย่าป่วยอย่า อย่าเขาเรียกนะอย่าป่วยอ่ะ คนไม่ป่วยเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆค่ะ
ก็ ต้องรักษาเนาะใส่หน้ากากอะไรต่ออะไรรักษาระยะห่างนะครับถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านแต่ผมรู้สึกนะคนไทยตอนนี้เหมือนกับลืมไปแล้วนะเรื่องเชื้อไวรัสเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็เรียนก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้องเกิดขึ้นทั้งหมดแต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองนะส่วนเรื่องบรรยากาศทางการเมืองตอนนี้ก็ดูมันจะแบบเหมือนสงบหรือไม่สงบ บอกไม่ถูกเหมือนกันคุณผู้ฟัง
มีข่าวนะฮะว่านายกประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉิ
ก็ถึง ใช่นะคะ
นที่มีความร้ายแรงแล้วนะครับในท้องที่กรุงเทพมหานคร อืม
ก็ประกาศยกเลิกไปเรียบร้อยประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็หลายๆคนก็มองว่าบรรยากาศมันน่าจะดีขึ้นอันนี้ก็เป็นความคาดหวังของหลายๆฝ่ายที่แบบไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรงก็มีเวทีที่จะ แลกเปลี่ยนความเห็นกันก็ต้องมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันแต่เมื่อไม่มีเวทีทุกคนก็เดินออกมาบนท้องถนนมันก็ต้องเกิดปะทะกันบ้างนะคะก็ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะให้มันเกิดละมุนละม่อมแล้วกันมามีเวทีไหนที่จะได้ไปแสดงความคิดเห็นต่างก็เปิดเวทีกันตามนั้นได้นะคะอันตอนนี้เนี่ยคือทุกคนก็มองว่า มันยังไม่ขั้นรุนแรงก็เพราะว่าหลายฝ่ายเข้าใจเพื่อที่ไม่ให้รุนแรงนะคะเพราะว่าตอนนี้คือแกนนำ ก็ถูกปล่อยตัวมาเกือบหมดแล้วนะคะแต่ว่าคนที่ผิดก็ยังต้องดำเนินคดีนะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยืนยันว่าคนที่ผิดนะคะก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะส่วนเหตุการณ์ที่ม.รามคำแหงเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
อืม
ก็ทางวันนี้นะคะม.รามคำแหงก็ออกแถลงการณ์ขอแสดงความเสียใจเหตุที่มวลชนเห็นต่างและปะทะกันเมื่อวานนี้ซึ่งเหตุการณ์นี้เหตุการณ์ของความเห็นต่างคุณผู้ฟังไม่มีใครอยากให้เกิดแต่เมื่อมันเกิดแล้วเนี่ย เราก็ต้องไกล่เกลี่ยให้มันแบบให้ดีที่สุดนะคะเขาก็เลยบอกว่าวันนี้ก็เลยมหาลัยรามคำแหงนะคะก็ออกมาบอกว่าก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์เหล่านี้ด้วยนะคะก็เราก็ ขณะเดียวกันก็ขอชี้แจงว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงและขอตำหนิกลุ่มบุคคลที่กระทำการดังกล่าวนะคะแล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงออกของนักศึกษานะคะแล้วก็ขอให้ทุกฝ่ายยึดมั่นในหลักสันติวิธีและเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเคารพและจัดกิจกรรมทางการเมืองในกรอบของกฎหมายนะคะ รามคำแหงพร้อมให้ความช่วยเหลือทุกด้านในด้านกฎหมายความช่วยเหลือหรือผู้บาดเจ็บนะคะอันนี้ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเราก็ต้องอยู่กับมันอ่ะคือทุกวันนี้เหตุการณ์บ้านเมืองเราคือเราต้องอยู่กับมันให้ได้นะคะอ่ะอีกข่าวนึงที่เห็นอยู่ก็คือมีพรรคการเมืองนะคะพรรคพลังประชารัฐก็รวมพลัง นะที่จะนัดประชุมพิเศษเพื่อจะชู3จุดยืนไฟเขียวในการจัดกิจกรรมปกป้องสถาบันนะก็ย้ำว่ายังไงก็จะเดินเคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างแน่นอนนะอันนี้ก็ลองมาดูกันเพราะว่าอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีม็อบเสื้อเหลืองมีมารักสถาบันแต่เมื่อมันมาแล้วถ้าเกิดต่างคนต่างม็อบแล้วมาความเห็นต่าง มาด้วยอารมณ์นะคะสุดท้ายก็ปะทะก็ต้องมีการบาดเจ็บนะคะอันนี้ก็ถือว่า ย้ำว่า ให้แบบ ละมุนละม่อมกันแล้วกันนะคะอันนี้ก็ถือว่า มันเป็นอะไรที่เรา ไม่ได้คาดคิดมันเกิดขึ้นแต่เราเกิดขึ้นเราก็ต้องยอมรับมันนะอีกเรื่องนึงที่ดิฉันอ่านแล้วก็ตกใจนิดนึงนะคะคุณผู้ฟังเขาบอกว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศกระทรวงการคลังเรื่อง รายงานฐานะการเงินประจำสัปดาห์ของธนาคารแห่งประเทศไทยและก็ทุนสำรองเงินตราและกิจการธนบัตร นะคะ เขาบอกว่าเพื่อ อนุวัตตามมาตรา 59 แห่งพระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งแก้ไขนะคะก็มีหลายคนถามว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าฐานะการคลังเนี่ยมันไม่ค่อยดีเขาบอกว่าทั้งหมดเนี้ย ประกาศแจ้งผลขาดทุนสะสมขาดทุนนะคะคุณผู้ฟัง หนึ่ง ดิฉันอ่านแล้วก็ตกใจอ่านจนไม่รู้จะถูกยังไงนะคะเขาบอก1ล้านล้านนะคะเพราะว่า1069นะคะคอมมา
อันนี้เป็นอะไรฮะขาดดุลงบประมาณหรือไงฮะ
3 ขาดทุนนะคะ สะสม
อืม
นะเขาเรียกว่าขาดทุนสะสม
อืม
นะคะ1ล้านล้านนะก็เป็นอะไรที่ทุกคนบอกว่าอู้จะทำยังไงดีเขาบอกว่าก็แบบ เหมือนกระเป๋าฉีกอะเพราะขาดทุนสะสมนะคะอันนี้ก็ดูเราก็ต้องดูกันไปแหละคุณผู้ฟังนะอ่ะใกล้จะหมดเวลาละ1 นาทีงั้นก็บอกว่าวันนี้ก็ดูฟ้าฝนก็เหมือนจะตกหรือว่าฟ้าฝนสว่างโลกยังไม่แน่ใจเพราะดูอยู่ในห้องประชุมก็มองไม่ค่อยเห็นแต่มองออกนอกกระจกไปมันก็เหมือนครึ้มๆนะคะคุณผู้ฟังเพราะนั้นก็รอดูว่า
ครับ หมดแล้วอ่ะ
อ่ะ
<laughs> หมดเวลาแล้วนะก็คุณดวงพรอุดมทิพย์นะครับผมยศศิริ
ค่ะ
มิตรไพบูลย์รายการส่องเศรษฐกิจลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับอย่าลืมไปอ่านข่าวนะครับเข้าใน Facebook นะครับไปหน้ารายการส่องเศรษฐกิจมี2อันนะฮะอันนึงเป็นกลุ่มอันนึงเป็นหน้านะครับมีลิงก์ไป YouTube นะครับดูรายการย้อนหลังได้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการส่องเศรษฐกิจ